ทะเลาะกับใครไม่ทะเลาะเสือกมาทะเลาะกับคนไทย ขอย้อนประวัติเมีย leader นิดนึงเนาะแต่ก่อนการนางก็เคยทำงานบริษัทนี้แหละ พอนางมีลูกนางก็เลยลาไปเลี้ยงลูก แล้ววันดีคืนดี นึกถึงปัวนางก็อยากมาเจอหน้าเรา แล้วเราก็เป็นคนไทยคนแรกที่เข้ามาในบริษัทนี้ และก็เป็นต่างชาติคนแรกที่ leader มันคุกคีด้วย ด้วยความง่าวของนางเนาะนางก็มีการจินตนาการไปต่างๆ นานาว่าคนไทยจะมาแย่งหลัวตัวเอง <laughs> สงสัยว่านางคงจะดูละครน้ำเน่าเยอะไปหน่อย สมองเธอก็คงเรียบหรูมีความคุณหนูแต่ไม่มีรอยหยักมีความดูถูกคนไทย มีความเหยียดคนไทยเออมึงเหมือนกันเป๊ะเลยคู่นี้ นางจินตนาการไปต่างๆนานาว่าคนไทยต้องอ้วนดำอ้วนเตี้ยดูไม่จืด แล้วจริงๆนะคนญี่ปุ่นที่อยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนั้นเลยนะเออแต่พอเรามาจริงๆใช่ไหมทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมคนไทยขาวทำไมคนไทยถึงไม่ดำ <laughs> ก็คือไม่รู้ว่าเขาไปได้ภาพ imagine แบบนั้นมาจากไหน นางก็เห็นรูปเราแหละ แต่ทีเนี้ยนางก็ไม่แน่ใจไงว่าจริงตัวจริงเราอะเหมือนจะเหมือนในรูปหรือเปล่า นางก็เลยอยากจะมาเห็นกับตา แม่งอีนี่ อีห่านหาว่ากูดำ ถึงแม้กูจะดำกูก็ดำอยู่เป็นบางจุดก็คือสาขาบนกับสาขาล่าง กูอยากจะขอร้องให้มันเลิกดำอยู่ แต่พูดยังไงนางก็ไม่เลิกดำสักที <laughs> กีไม่โดนแดดแต่เสือกดำแม่ง <laughs> ด้วยความมั่นของนางบวกแต่ก่อนนางก็เป็นเบอร์ตองของที่นี่ เบอร์ตองเคียดิมึง เออนึกเองฝันเองไปคนเดียวว่าตัวเองสวยที่สุดในบริษัทก็อยากมาเห็นกับตาว่าคนไทยสวยจริงไหม ก็คือเราอ่ะเคยลงนิตยสารของบริษัทด้วยนะ ด้วยความเหยียดก็เหยียดไม่แพ้ผัวเลยทีเดียวก็สำหรับคู่นี้กูก็ว่าคู่สร้างคู่สมไม่ใช่หนังสือแต่มันคือนิยายเล่มละ 12 บาท <laughs> สาวประแดกให้ค่าได้แค่นั้นจริงๆค่ะ นางก็อุตส่าห์ลงทุนมาหาเราถึงบริษัทด้วยนะเว้ย อุ้มลูกอุ้มเต้ามา แสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ leader มาอวดอ้างเราว่า leader เป็นของนางห้ามยุ่งถุยไม่เท่าแขนขออนุญาตไม่อิจฉานะคะ สมองไม่มีไม่เป็นไรค่ะ แต่มารยาทคุณต้องมีค่ะ จะดูถูกกูก็ไม่ว่าแต่ดูน้ำหน้าตัวเองด้วยว่าทำได้ไหม <laughs> กูจะบ้าตายรายวันกับผัวเมียคู่นี้ คนอย่างผัวหล่อนนะฉันไม่เอาหรอกจ้ะไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีประโยชน์เฉพาะประหยัดค่าผ้าอนามัยแค่9เดือนเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย จะหลงผัวก็หลงไปไม่มีใครอิจฉาหล่อนเว้อความรักไม่ใช่ประยุทธ์จันโอชาที่จะทำตามสัญญาและขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> แล้วฉันก็ไม่เคยไปแย่งอะไรของใคร แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแพ้ นั่นมันก็เรื่องของคุณค่ะ ขอโทษที่ความธรรมดาของเราแต่ดันทำให้คนอิจฉา บุญบาปนางมาหาเราถึงที่ถึง 3 ครั้ง แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอเราสักครั้ง เพราะว่ากูหยุด <laughs> อีหานจะมาก็ไม่ดูตารางงานเขาเลยง่าวทั้งคู่ เราก็ไม่อยู่ให้นางได้เจอ แต่ที่นางได้เจอก็คือน้องใหม่คนไทย เอ้า แล้วยังไง น้องใหม่เสือกสวยกว่า น้องเสือกสวยกว่ากูไปอีกทีนี้ <laughs> ก็ยิ่งดิ้นหนักกว่าเดิมค่ะ ตัวเองตกกระป๋องไม่ใช่เบอร์ตองของบริษัทอีกต่อไป กลับบ้านไปสงสัยไปหยิกกีตัวเองแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยสู้น้องไม่ได้ แต่ยังไงยังไงนางก็ยังวางใจอยู่เพราะว่าน้องยังไงยังไงก็อยู่คนละ unit กับ leader ไม่ได้อยู่ unit เดียวกัน ที่เรารู้เพราะว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่านางอะมาหาเรา ครั้งแรกที่ได้ยินเราก็เฉยๆนะ ก็ไม่ได้คิดอะไร มีความรู้สึกว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็คงแค่อยากจะมาเจอต่างชาติ คงอยากจะเห็นหน้าอะไรเงี้ย เออ เราก็ไม่เคยเก็บมาใส่ใจ แต่มันก็มีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ก็เริ่มเอะใจนะเว้ย ครั้งที่ 3 น้องอะมันเดินมาเล่าให้ฟังเลยว่าอีนั่นอะอยากมาเจอเรา นี่ก็เลยจับต้นชนปลายได้ว่าจริง ๆ แล้วนางอยากจะเห็นว่าเราตัวจริงหน้าตาเป็นยังไงสวยไหม เห็นน้องไปน้องสวยไง ก็กีสั่นสะท้านกลับไปทะเลาะกับผัวบ้านแตกค่ะเพราะความหึง เราก็เลยมานั่งคิดว่าทำยังไงดีวะถึงจะแหกคู่นี้ได้ ทำให้มันระหองระแหงได้ อยากจะขอทิ้งท้ายทิ้งทวนก่อนลาออกสักหน่อย ก็แค่คิดเล่นๆนะว่า ถ้าเราสามารถเอาน้องย้ายมาอยู่ใกล้ leader ได้ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น มันจะสนุกขนาดไหน เราก็เลยไม่ได้บอกบริษัทไปว่าเราจะลาออก ก็ไปยืนยันกับเขายืนยันนอนยันกับเขาว่าจะขอย้าย unit กูก็ไปหลอกใช้ชิเซสึโจให้จัดกะให้กูให้เปลี่ยนคนให้กู ถ้านี่มองไม่ผิดนะ ยังไงยังไงเขาต้องย้ายน้องมา เพราะว่าเขาต้องย้ายต่างชาติกับต่างชาติ เขาไม่มีทางที่จะยกย้ายคนญี่ปุ่นแน่ๆ เขาต้องย้ายต่างชาติกับต่างชาติเพราะว่าผลกระทบน้อยที่สุด แล้วเขาจะต้องย้ายน้องเพราะว่าน้องพูดง่ายที่สุด และน้องก็ทำงานเก่งด้วย และนี่มั่นใจ และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงนะคะ บริษัทเรียกไปแจ้งเรื่องการย้าย unit ค่ะ ตูนี่ยิ้มในใจไว้เลย จุดจบมาถึงแล้วสินะ มาดูว่าเราจะได้ตามแผนที่เราคิดไว้ไหมที่เราคาดไว้ไหม เราจะสามารถยืมมือน้องจัดการเมียอี leader ได้ไหม มาคอยดูกัน ถ้าน้องมันรู้นะ ถ้าน้องมันมาดูคลิปนี้นะ มันคงจะด่าในใจ มันจะคงจะบอกว่าอีห่านเพราะมึงคนเดียวเสี่ยวทั้งคัน <laughs> และแล้วก็ <laughs> เป็นไปตามแผนตูเป๊ะเป๊ะ <laughs> กูบอกแล้วกูดูคนไม่ผิดกูอ่านเกมไม่ผิดหรอกค่ะสะใจสะใจสะใจกูชนะน็อกใสๆ <laughs> ถ้ามันรู้นะ มันก็คงจะดิ้นตายอ่ะเออกลับไปมันต้องทะเลาะกับเมียมันแน่ สรุปกลับไปดิ้นจริง ๆ ด้วยทะเลาะกันยกใหญ่ <laughs> มันหาว่าผัวมันอ่ะหาเรื่องเราให้ย้ายเราไปที่อื่น เพื่อที่จะได้ย้ายน้องมาใกล้ๆมันพะนะ <laughs> คนง่าวมักคิดได้แค่นี้แหละจริงๆ <laughs> กูสะใจ <laughs> คนมันไม่มีสมองมันก็คิดได้แค่นี้เองเนาะ มึงอะโดนหลายดอกเลยนะ leader เออมึงคงเข็ดไปอีกนาน คิดผิดคิดจนตัวตุย <laughs> กูก็แม่พระดีๆนี่เอง กูแม่พระเพิง <laughs> ทีนี้จำไว้ว่าอย่าไปปากดีกับใครอีก อย่ามีดีแต่ปากที่ดีทำชีวิตให้ดีด้วย นี่แค่หยอกๆนะจากใจสาวปลาแดก นี่ก็ตามจิกตามกัดกูบอกแล้วว่าอย่ามาสะกิดกูตามกัดจนสะเทือนเหมือนกันแหละ เอาให้สุดแล้วหยุดลงที่ลาออกค่ะปรบมือ <laughs> จัดการหยุมหัวเมีย leader ไปแล้ว โดยอาศัยมือน้องจัดการให้ คือคนมันง่าวเนาะอยู่เฉยๆมันก็ไปทะเลาะกันเอง ก็สมกันดี ตัดมาที่ชิเซสึโจเขาก็อธิบายรายละเอียดให้เราฟังเสร็จปุ๊บเราก็บอกเขาว่าขอบคุณนะคะที่ย้าย unit ให้แต่ขอลาออกค่ะ จะทำงานจนถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น เพราะว่าจะต้องไปแต่งงานค่ะ งานก็สำคัญแต่ว่าการมีหลัวสำคัญยิ่งกว่าไม่อยากนอนหนาวกีไปตลอดชีวิตค่ะ ก็เลยบอกเขาไปแบบนี้เว้ย <laughs> ชิเซสึโจอึ้ง leader ใหม่อึ้งทุกคนอึ้งกรรมการอึ้ง <laughs> ตื่นเช้ามาไปเขียนใบลาออกเลยนะคะ ไม่รอไม่ฟังใครไม่เอาเหตุผลอะไรใครทั้งสิ้นกูไม่ประนีประนอมแล้วค่ะ กูบอกแล้วว่ากูจะออกก็คือออกนะคะ ลาออกในจังหวะเหี้ยมากเขาคงจะด่าอยู่ในใจเขาคงจะสาปส่งอยู่ในใจอยู่นะเอาจริงๆ <laughs> จากเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลจากการกระทำทั้งของเราตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็คือเราเป็นคนไทยเราทำงานเต็มที่ใส่ใจเต็มที่ไม่เคยเอาเปรียบใคร แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราโดนเอาเปรียบหรือว่าโดนทำร้ายเราก็พร้อมที่จะสู้ต่อเนาะเออเราทำให้เขาได้เห็นว่าคนไทยสุดยอดมาก ไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องปาก <laughs> คือเราต้องรู้ตัว เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ และเมื่อไหร่ควรเดินออกมา ไม่เสียเวลาอันมีค่าของเราทะเลาะกับคนที่ไม่ฟัง เราจะไม่สู้ในสนามที่ไม่มีรางวัลให้กับคนที่มีสติค่ะปรบมือ <laughs> กูก็พูดดีๆกับเขาก็เป็น <laughs> สรุปเราทำงานวันสุดท้ายคือวันที่ 31 พฤษภาคมปีที่แล้ว ลาออกครบขวบปีพอดีเลย ลาออกได้ส่งติงมากมีคนบอก <laughs> สรุปสาวปลาแดกเก็บเรียบนะคะ ตั้งแต่ leader เมีย leader ชิเซสึโจจ้ะสาวปลาแดกชนะค่ะ จบประสบการณ์หยุมหัวคนญี่ปุ่นในที่ทำงาน ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่คอมเมนต์ติชม เอาใจช่วยมาตลอด ติดขอบสนาม เหนียวแน่น <laughs> เอาไว้มีเรื่องดีๆ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ Bye love you.